ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลศาลาคุหมู่ที่สิบ เราก็ของอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับเนื่องจากฝนตกมา สองสาม วันเราได้รับน้ำจากฝนและนอกจากนั้นเราก็รับน้ำจากที่วิหารแดงซึ่งสองเส้นสายเข้ามา ทำให้พื้นที่หมู่หนึ่งและหมู่สิบของตำบลศาลาคุเกิดปัญหาอุทกภัยขึ้น ผมนายอดิเทพ กมลเวชช์รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่บัญชาการเหตุการณ์ในครั้งนี้โดยมีท่านนายอำเภอหนองเสือมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีทางอบต.ศาลาคุมีทางหน่วยงานทหารมีหน่วยงานปภและทุกภาคส่วนผู้ใหญ่บ้านลงเข้ามาดูแลตรงนี้โดยแบ่งการแก้ไขปัญหาดังนี้ หนึ่งเราจะกู้สถานที่สำคัญณจุดนี้เราอยู่ที่โรงเรียนแสนจำหน่ายวิทยา ซึ่งตอนนี้เด็กหยุดเรียนอยู่เพราะนั้นเราจะกู้ตรงนี้ขึ้นมาโดยทางอบจโดยความกรุณาของท่านนายกอบจนะครับท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์กระจ่างนะครับจะส่งเครื่องจักรมา โดยจะกั้นกระสอบทรายเพื่อกู้สถานที่สำคัญคือโรงเรียนเพื่อให้เด็กได้เรียนหนังสือได้รวมทั้งสถานที่ต่างๆเช่นถนนซึ่งจะกู้ขึ้นไปโดยใช้กองกำลังของทหารทางอปพลทางอสและก็ในพื้นที่ในการก่อกระสอบทรายเพื่อกู้ตรงนี้ ในส่วนที่จะดำเนินการขั้นตอนต่อไปก็คือในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนที่จะต้องทำสะพานนะครับทำสะพานให้พี่น้องสัญจรไปมาได้รวมทั้งการประกอบอาหารโดยเราจะชดใช้รถประกอบอาหารของปภทางกรมการป้องกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งตั้งไว้เพื่อประกอบอาหารเป็นอาหารสดเลยสำหรับดำเนินการตรงนี้เรื่องเราอาจเราจะใช้เงินราชประชานุเคราะห์ซึ่งมีอยู่เงินที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วประมาณ ห้าแสน บาท ในส่วนในการดูแลสำรวจพื้นที่ต่างๆด้านเกษตรและก็ได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรซึ่งประกอบด้วยเกษตรจังหวัดซึ่งจะสั่งการยังเกษตรอำเภอเพื่อดูแลพืชผลที่เสียหายจะต้องฟื้นฟูอะไรหรือชดเชยอะไรในเรื่องของสัตว์คือด้านปศุสัตว์คือปศุสัตว์จะเข้ามาดูในส่วนของปลาสัตว์น้ำก็คือประมงเข้ามาดูรวมทั้งคุณหมอนะทางหน่วยงานของสาธารณสุขจะเข้ามาดูแลเรื่องสุขภาพเช่นน้ำที่เราแช่เท้าจะน้ำกัดเท้าไหมหรือเรื่องยาต่างๆซึ่งจะมองดูบริบทภาพรวมทั้งหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะจะดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อเราประกาศซึ่งตอนนี้เราประกาศพื้นที่ภัยพิบัติไปแล้วนะครับโดยหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สิบตำบลศาลาคุอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีทำให้ส่วนราชการต่างๆสามารถขับเคลื่อนในการดำเนินการตามภารกิจที่ผมได้มอบหมายไปเรียบร้อยแล้วเราคาดว่าไม่เกินเจ็ดวันนะครับ จะเรียบร้อยในส่วนน้ำในโรงเรียนนี่คาดว่าไม่เกินสองวันนะครับก็จะมีการวางกระสอบทรายเข้าโรงเรียนเรียบร้อยงั้นก็ขอขอบคุณขอขอบใจทุกภาคส่วนที่อยู่ในพื้นที่ที่ช่วยกันนะครับมาทั้งตั้งแต่ท่านในอำเภอทางท่านสจ ทางท่านอบตทางท่านผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งหน่วยงานต่างๆที่ยังเอ่ยไม่ครบนะครับพี่น้องประชาชนที่ช่วยกันนะครับก็ขอให้ภัยพิบัติครั้งนี้เรียบร้อยไปในระยะยาว เพื่อแก้ปัญหานี้ให้แล้วเสร็จในจบ ในส่วนของจังหวัดดำเนินการจัดตั้งงบประมาณหรือหางบประมาณในการป้องกันตรงนี้ ซึ่งวัดระยะทางประมาณ หกเจ็ด กิโลตรงนี้นะครับ โดยทำคันดินขึ้นประมาณ หนึ่ง เมตร slope หกสิบ โดยการขุดคลองตรงนี้มาทำแนวขั้นแนวคันดินไว้นะครับ โดย slope ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ได้ประสานเจ้าท่าแล้วคือขออนุญาตเจ้าท่าโดยใช้งบมันก็จะกลายเป็นการป้องกันแบบถาวร โดยเอาดินในคลองขึ้นมาถมเป็นคันและตรงนี้ได้รับความกรุณาจากองค์กรปกครองท้องถิ่นศาลาคุนะครับ ได้ดำเนินการขั้นตอนตรงนี้คือออกแบบประมาณการไปแล้ว แล้วตอนนี้กำลังประสานงานกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมคลองเนี่ยได้เซ็นยินยอมเพื่อให้ส่วนราชการเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ครับ